มาเข้าห้องได้แล้ว วันนี้ครูจะมาสอนการใช้เครื่องหมายวรรคตอนใช่ไหมครับ แบบอังกฤษใช่ไหม Punctuation นะครับ punctuation British style นะครับ ก็คือ บางคนก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายวรรคตอนเท่าไหร่ว่าใช้ไง บางคนก็อาจจะใช้แบบผิดๆอยู่บ้างใช่ไหมครับ เพราะว่าเราอาจจะไม่รู้ความหมายของ เครื่องหมายวรรคตอนชนิดนั้นใช่ไหมครับวันนี้คุณครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเครื่องหมายวรรคตอนทั้งหมดนะครับ อาจจะไม่ทั้งหมดก็ได้ อาจจะบางอันอาจจะไม่มีนะครับ ก็ให้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับ คุณครูก็ขออภัยท่านครูเอามาไม่หมดนะ เครื่องหมายวรรคตอนเราคิดว่าใช้เพื่ออะไร ใช้เพื่อให้ประโยคดูเก๋ๆไหม หรือว่าใช้เพื่อให้ถูกต้องตามหลัก เพราะเครื่องหมายวรรคตอนเราจะใช้ทั้งของ ภาษาไทยภาษาอังกฤษเราก็ใช้หมดใช่ไหม อย่างเช่นจุด full stop อย่างเงี้ยเราก็ใช้สำหรับในการจบประโยคใช่ไหม คุณครูจะถามว่าเครื่องหมายวรรคตอนเราคิดว่ามีประมาณกี่ชนิด ประมาณ กี่ชนิด ไม่เป็นไร แล้วเราค่อยมาดูกันตอนสุดท้ายว่ามีกี่ชนิดนะครับคุณครูจะให้ตอบคำถามด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันตัวแรกนะครับ full stop เครื่องหมาย full stop ใช่ไหมครับ เครื่องหมาย full stop หรือมหาภาคก็คือเป็นจุดเฉยๆหลังที่เราเขียนจบประโยค ก็คือเราต้องใส่จุด full stop ใช่ไหมที่คุณครูเคยบอกตลอด หรือที่ จุด full stop ก็คือ แบบอังกฤษเขาจะเรียกว่า full stop ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นของอเมริกาเขาจะเรียกว่า period period ก็คือช่วงสำคัญ อย่างเช่นเราแต่งประโยคโดยการใช้ verb to be I am a student ก็ใส่จุด full stop ก็คือจบประโยคแล้ว ถ้าใส่จุด full stop ก็คือได้หนึ่ง sentence นะครับ หรือเราจะใช้หลังอักษรย่อต่างๆ ก็ได้ใช่ไหมครับ อย่างเช่น doctor dr แล้วก็จุด full stop Mr mr จุด full stop Miss จุด full stop นะครับ โอเค ตัวแรกจดด้วย ค่าสุดท้ายแล้ว เรียนน้ำคุยเนี่ยเลยไม่มีเรียนกับครูแล้ว เขาจะส่งครูกลับประเทศแล้ว เรียนน้ำครูแล้วเขาส่งครูกลับประเทศ นะ เคยไปเดี๋ยวนี้เคยโยนบอ โอเค ต่อไปนะครับ question mark question mark ก็คือเครื่องหมาย อะไรนี่ question mark คือเครื่องหมายคำถามใช่ไหมครับ ภาษาไทยอ่านว่ายังไง ภาษาไทยนี่แหม ปรัชนีบอก Question mark นะครับ ใช้ ask a question ก็คือใช้ถามคำถาม ก็คือต้องมี ถ้าเราเขียนเราต้องการสื่อที่จะถามคำถามเขา ก็ต้องใส่เครื่องหมาย question mark แต่การเปลี่ยนประโยคให้กลายเป็นคำถามก็ต้องเอาอะไรขึ้นหน้า เอา verb ขึ้นหน้าใช่ไหมครับ verb to be verb to do verb to have ต่างๆ ใช่ไหมครับ หรือ WH question ที่มีอยู่ 5 ตัว 6 ตัวใช่ไหมครับอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า I am a student ประโยคนี้บอกว่าฉันเป็นนักเรียน ถ้ามีคนมาถามเรา เราจะ เอาอะไรขึ้นหน้า ถาม I ฉันใช่ไหม ฉันเป็นคนบอกว่าฉันเป็นนักเรียน ถ้าคนอื่นมาถามก็ต้องถามเราเป็น you ใช่ไหม Are you a student คุณใช่นักเรียนใช่ไหม ก็คือเอา verb to be ขึ้นมาข้างหน้าใช่ไหม What is your ก็ได้ What is your เอา WH question ขึ้นหน้าเลย แล้วก็ What is your nationality คุณสัญชาติอะไรใช่ไหม Do you like breakfast คุณชอบอาหารเช้าไหม เอา verb to do ขึ้นหน้า Do you like breakfast นะครับ โอเค ต่อไป exclamation exclamation mark นะครับ เครื่องหมายอัศเจรีใช่ไหม ก็คือเครื่องหมายตกใจนั่นเอง show alarm or excitement ก็คือเครื่องหมายตกใจก็พูดง่ายๆใช้เป็นคำอุทานแบบเราตกใจใช่ไหม Watch out ระวังนะ watch out watch out นั่นเอง แต่เราลิงก์กับ ch ก็กลายเป็น watch out ระวังนะ watch out watch out นะ I will be ฉันเป็นนั่นเป็นนี่ go away อะไรเงี้ย go away ไปให้พ้นอะไรเงี้ย ใช่ไหม go away มีเครื่องหมายตกใจข้างหลัง go away ghost อะไรเงี้ยไปให้พ้น ใช่ไหม ต่อไป comma หรือจุลภาคใช่ไหม comma ใช้คั่นเพื่อแยกคำนามที่ซ้อนกันใช่ไหม สมมุติว่าหนึ่งประโยคมีคำนามซ้อนกันหลายๆเราก็ใส่คอมมาไว้นะครับ Thailand a country in Asia แล้วก็ comma is famous for the beauty temple ประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศที่อยู่ในอาเซียนใช่ไหมอยู่ในเอเชียsorry อยู่ในเอเชีย และก็มีชื่อเสียงคำว่าชื่อเสียง ก็คือว่าเป็นคำนามอีกใช่ไหมก็ใส่คอมมาคั่น ครูพาไปครูลืมเอา ตัวอย่างให้เบิ่งใช้แยกคำนามซ้อนกันแล้วใช่ไหมใช้แยกคำที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันใช่ไหมเช่น I want a car I want a car ฉันต้องการรถหนึ่งคัน พอพูดเสร็จว่า I want a car คอมมาใส่ a motorcycle รถมอเตอร์ไซค์ก็อยากได้ใช่ไหมก็ใส่คอมมา and bicycle ใช่ไหมจักรยานอีก อยากได้หลายอย่างก็ใส่คอมมาไว้หลายๆอย่างคำนามหนึ่งคำเสร็จก็คอมมาคอมมาไว้ใช่ไหมใช้แยกคำคุณศัพท์ที่บอกสี a blue comma yellow อะไรเงี้ยใช้แยกนะครับใช้แยกคำที่มีใช้แยกคำคุณศัพท์ที่ตามหลังคำนาม The model is dark, tall and handsome ใช้แยกคำคุณศัพท์คำคุณศัพท์เราก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ใช่ไหมคั่นคำคั่นข้างหน้าหรือข้างหลังชื่อ คั่นประโยคที่ตามหลังด้วย yes no okay ใช่ไหม yes no เวลาเขาถามเราก็ตอบ yes หรือ no ใช่ไหมเวลาเขียน yes ก็ comma he is no he is not ประมาณนี้ ใช้แยกข้อความในประโยคคำพูด เช่น he said they are happy ก็คือ he said แล้วก็คอมมาใส่สองอัน ก็คือให้เป็นกล่องข้อความหนึ่งใช่ไหมคั่นระหว่างปีพศหรือเดือนก็ได้นะครับ โอเค ต่อไป apostrophe s นะครับ apostrophe s นะครับ ก็คือ show possession can be used the place in the letter shorter phrase นะครับ ก็คือในวลี พูดง่ายๆคือวลีใช้แสดงความเป็นเจ้าของของคำนามทั้งนามเอกพจน์และพหูพจน์เช่น The doctor is car The doctor is car ก็คือรถคันนั้นเป็นของหมอ The man's ครับ ใช้แสดงความเป็นเจ้าของของคำพหูพจน์ที่เติม s หรือชื่อเฉพาะที่มี s เช่น the girls, the girls book นะครับ ใช้คำย่อหรือรูปย่อ can't อะไรเงี้ย รูปย่อ is not ใช่ไหม เวลาเราเขียน is not รูปเต็มใช่ไหม I S N O T เวลาเราเขียนย่อก็เป็น I S อะไรต่อ N แล้วก็ apostrophe S แล้วก็ T มันก็จะเป็น isn't ใช่ไหม isn't นะ ถ้าพูดเฉยอาจจะไม่เห็นภาพต่อไป colon นะครับ colon มหันภาคคู่ใช่ไหมมหันภาคคู่ ใช้ colon ก่อนอธิบายประโยคใช่ไหมครับ อธิบายประโยค เวลาเราจะอธิบายประโยคก็ใส่คอมมาหรือว่าใช้แจ้งรายการซึ่งนิยมใช้คำเหล่านี้ในการ the following หรือ as following เป็นต้นนะครับ We require the following for our campaign tip send back ก็หมายถึงว่าใช้อธิบายก็เหมือนกับเวลาที่เขามี choice conversation ใช่ไหม A กับ B แล้วก็ใส่ colon คั่นไว้แล้วก็บอกว่าเขาคุยอะไรกัน B colon เขาคุยอะไรกันใช่ไหมก็พอเห็นภาพใช่ไหม ต่อไป semicolon นะครับ semicolon ใช้คั่นประโยคที่มีเครื่องหมายคอมมาอยู่แล้วนะครับ หรือใช้ทำหน้าที่เพื่อเชื่อมประโยคสองประโยคที่มีเนื้อหาพันกันวางไว้หน้าใช่ไหม adverb ได้แก่คำว่า beside นอกจากนี้นะครับ โอเค ต่อไป ไม่ทันบอกโอเค ไปเร็วบอกคุณครูไปเร็วไหมเออ ยิ่งเร็วยิ่งดีใช่ไหม เราจะได้พักเพราะว่า everybody would like to rest a lot of because it's very hard today. Everybody lazy to study English, would like to be to play game and another บอกแม่ก็ไปมาปิดก่อนเลยก็บอกว่ามื้อนี้มัน วันนี้แบบมันเป็นวันที่เหนื่อยหน่อย นักเรียนก็อยากจะพักผ่อนใช่ไหมโอเค Quotation mark, quotation mark อัญประกาศนะครับ อัญประกาศ Show what is said question oh no quotation mark ใช้เขียนข้อความที่เป็นประโยคคำพูดเช่น he said เขาพูดว่าอะไร แล้วก็อัญประกาศลงไปเป็นกล่องข้อความหนึ่งใช่ไหมกล่องข้อความว่าเขาพูดอะไร เน้นให้รู้ว่าเขาพูดอะไร I am going home อะไรเงี้ย I am going home เขาพูดว่าอะไร แล้วก็ใส่กล่องคอมมาไว้ให้เขาใช่ไหม อย่างเช่น he said ใช่ไหม เขาพูดว่า ก็ใส่เข้าไป I am going home ก็ใส่ไปอย่างนี้ เขาพูดว่า ฉันกำลังกลับบ้าน ฉันกำลังกลับบ้านใช่ไหม ก็หมายถึงว่าให้รู้ว่ากล่องข้อความที่เขาพูดว่าอะไร โดยการใส่ quotation mark ลงไปนะครับ หรืออัญประกาศใช่ไหม ประมาณนี้นะ ต่อไปเครื่องหมาย dash เครื่องหมาย dash ใช้เน้นข้อความที่แทรกเข้ามาเพื่ออธิบายหรือใช้คั่นคำละไว้ในฐานที่เข้าใจ หรือเปลี่ยนใหม่เช่น I got lost, forgot my bag and missed my train. It was a terrible trip นะครับ ใช้เน้นคำที่แทรกเข้ามาตัวอย่าง สอบไหมเครื่องหมายนี่ พวกเครื่องหมายสอบไหม ข้อสอบอยู่ในที่จดหมดเลยนะครับ คุณครูจะออกตามนั้นนะ อนุญาตให้เปิดดูได้ แต่ไม่อนุญาตให้ลอกกัน เพราะครูจะมานั่งดูในห้องด้วย My pen แล้วก็ขีดอย่างเงี้ย It was ในนี้คุณครูลืมเครื่องหมายอะไรไหม ครูหนังสือครูขึ้นมาเลย ครูลืมเครื่องหมายอะไรไหมที่มันเป็นเครื่องหมายที่สำคัญมาก คุณครูเขียนเสร็จแล้วนี่คุณครูลืมเครื่องหมายอะไรไหมกฤษณะ กฤษณะครับ คุณครูลืมเครื่องหมายอะไรไหมอยู่บนจอคุณครูเขียนประโยคเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูลืมอะไรคุณครูต้องใส่อะไรครับ คำถาม ดูยังไงว่าต้องใส่คำถาม ต้องใส่อะไรนะ จุด full stop ก็คือจบประโยคแล้วก็ต้องใส่จุด full stop ใช่ไหม อะไรนะ แบบนี้ I got lose my bag ฉัน ทำกระเป๋าหายใช่ไหม lose คำนี้แปลว่าแพ้ใช่ไหม ไม่ใช่ lose สิอันนี้มัน lost เปลี่ยนช่องใช่ไหม แพ้เคยดูไหมเคยเล่นเกมไหมมันจะมีว่า you lost อะไรอย่างเงี้ยคุณแพ้ ก็คือต้องเปลี่ยนเป็นช่องสองเพราะว่าทำหายมาแล้วใช่ไหม แพ้หรือว่าหายใช่ไหมหรือทำของหาย ใช่ไหมความหมายคล้ายๆกัน I lost my wallet ฉันทำกระเป๋าเงินฉันหาย ก็คือหายเรียบร้อยแล้วหรือยังหรือเพิ่งจะหาย ผู้ใดเปิดไหม จุลพัฒน์ What I lost my bag ฉันทำกระเป๋าหายใช่ไหม and miss miss ก็คืออะไร miss คิดถึงไหม miss ก็คือ พลาดใช่ไหม mission ก็คือภารกิจ miss คำนี้คือพลาด พลาด my อะไร my plane ก็คือเครื่องบิน ก็คือไปขึ้นเครื่องบินไม่ทันพูดง่ายๆ ฉันพลาดเที่ยวบินนะพูดง่ายๆฉันพลาดเที่ยวบิน ฉันทำกระเป๋าหายและฉันก็พลาดเที่ยวบินของฉันก็คือไปขึ้นเครื่องไม่ทันเวลาไปขึ้นเครื่อง สมมติอยู่ในตั๋วเราเขาบอกว่า7 โมงเราต้องไปสนามบินประมาณตี 5นะครับเพื่อที่จะไปเช็คอิน แล้วก็ไปตรวจ นะครับแล้วก็เข้าไปใน gate แล้วก็เดินหา gate อีก ทำกระเป๋าหายแล้วก็ miss my plane แล้วเขาก็ใส่ dash เข้าไป ว่าเน้นคำที่เพิ่มเข้ามา It was a terrible trip มันเป็นการไปเที่ยวที่แบบ terrible มากๆแบบแย่มากๆใช่ไหม terrible ก็ประมาณนี้ was ก็คือ is แต่นี้เป็นอดีตไปแล้วเป็น past tense เป็นอดีตแล้วต้องเปลี่ยนเป็นช่องสองใช่ไหมอันนี้ก็ช่องสอง นะครับ โอเคไหม โอเคนักเรียนแบบซึมซาบมาก อันสุดท้าย bullet point หรือวงเล็บนักขาลิขิตวงเล็บหรือนักขาลิขิตใช่ไหม หรือ blanket ถ้าเป็นอเมริกาถ้าเป็นอเมริกาเขาก็จะเรียกว่า blanket แต่ถ้าเป็น British ก็จะเรียก bullet point นะครับ Content non essential but interest information ก็คือใช้เพื่อแยกข้อมูลพิเศษหรือความคิดเห็นในส่วนที่เหลือของประโยคนะครับ ใช้กับข้อความที่ชี้บอกผู้อ่านให้ผู้อ่าน ให้ไปอ่านอีกตอนหนึ่งในหนังสือเล่มเดียวกันนะครับ ก็หมายถึงว่าใส่ตัวเลข แล้วก็ใช้กับตัวเลขหรือตัวหนังสือตัวอักษรในข้อความประโยคเช่น นี่แหละ สมมตินี้เป็นประโยคนึงก็ใส่ ตอนที่หนึ่งใช่ไหมอันนี้ประโยคนึงตอนที่สองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ตอนที่สาม คั่นไว้ให้รู้ว่าอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง นี่คือเรื่องที่สองเรื่องที่สามใช่ไหม เป็นประโยคมาใช้เน้นว่าประโยคนี้ต้องการบอกอะไร เน้นว่าบอกอะไรใช่ไหมบอกว่า I am younger ใช่ไหมใช้เน้นบอก ก็ประมาณนี้อันนี้ก็ ไม่ต้องเรียนซึ้งขนาดไหนก็ได้นะครับเอาพอเราเข้าใจเนาะ ใช้เน้นว่าต้องการเน้นอะไรให้เขาต้องการเน้นว่า อันนี้ประโยคที่หนึ่งอันนี้ประโยคที่สองใช่ไหมก็คือวงเล็บ หรือเวลาเราทำประโยค sentence ให้เปลี่ยนคำ ในวงเล็บเนี่ย ประโยคนี้มาอย่างนี้ tense นี้เป็น present ก็คือให้เปลี่ยนคำในวงเล็บเป็นอะไรเติมลงไปข้างตรงนี้นะครับใส่วงเล็บไว้ก็คือเน้นให้เขารู้ว่าคืออะไรอันนี้ก็เป็นการทำ test มากกว่านะครับ หมดยัง หมดแล้วนะครับ คุณครูอยากถามว่าสรุปมีกี่อันครับ สรุปแล้วมีเครื่องหมายกี่อันถ้าตอบได้10 อันเก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยเร็ว มูตอบหน่อยก็ว่าตบมือให้มู Are you ready? Everybody so tired. What? <laughs> Yeah. Why I say yeah? Okay. พรุ่งนี้จะสอบนะครับ เอากี่ข้อดี30คะแนน30คะแนน60ข้อดีไหม2ข้อต่อ1คะแนน